ระบบประสาท ระบบประสาทคือ ระบบที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการ การรับคำสั่ง การติดต่อประสานงาน การปรับแต่งระบบต่างๆของร่างกาย และการทำงานให้เป็นปกติ การรับรู้และการตอบสนองของสิ่งมีชีวิต พารามีเซียม ไม่มีเซลล์ประสาทตอบสนองสิ่งเร้าได้ เพราะมีเส้นใยประสานงาน ควบคุมการพัดโบกของซีเลีย ฟองน้ำ เป็นสัตว์พวกเดียวที่ยังไม่มีระบบประสาท ไฮดรา สัตว์พวกแรกที่มีระบบประสาท เป็นแบบร่างแหประสาท เซลล์ประสาทเชื่อมโยงประสานงานเป็นทั่วร่างกาย กระแสประสาทเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง การนำกระแสประสาทจะช้าและมีทิศทางไม่แน่นอน พานาเรีย หนอนตัวแบน ปมประสาท เป็นศูนย์รวมกระแสประสาท ซึ่งจะพัฒนาไปเป็นสมอง เส้นประสาททอดยาวตลอดแนวลำตัวทั้งสองข้าง ลักษณะคล้ายขั้นบันได ไส้เดือนดิน ปมประสาทสมอง เส้นประสาททอดยาวไปตามด้านท้อง แมลง ปมประสาทสมอง ปมประสาททุกปล้อง เส้นใยประสาทแยกแขนงออกมา การทำงานของระบบประสาทในคนประกอบด้วย สมอง ไขสันหลัง เส้นประสาท อวัยวะรับความรู้สึกเฉพาะ หน้าที่ของระบบประสาท ควบคุมความคิด พฤติกรรมของร่างกาย ควบคุมหน้าที่ของอวัยวะภายในให้ดำเนินไปตามปกติ ควบคุมหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายให้ปฏิบัติและประสานงานกัน รับความรู้สึกจากภายนอก ปรับร่างกายให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้า มีหน้าที่เกี่ยวกับความรู้สึกเฉพาะ เช่น การเห็น การได้ยิน การพูด การเคลื่อนไหว เซลล์ประสาท หน่วยที่เล็กที่สุดของระบบประสาทมีส่วนประกอบ 2 ส่วน 1. ตัวเซลล์ประสาท เยื่อหุ้มเซลล์ นิวเคลียส ไซโทพลาซึม ออร์แกเนลล์ต่างๆ 2. เส้นใยประสาท ส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์มี 2 ชนิด 2.1 เอ็กซอน เส้นใยที่ยื่นยาวออกมา 1 เส้น นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ 2. เดนไดรต์ เส้นใยที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์มีหลายเส้น นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ ส่วนประกอบของแอกซอน สวานเซลล์ เซลล์บางๆเปลือกนอกห่อหุ้มใยประสาท พยุงเซลล์ประสาทและสร้างเยื่อไมอีลิน ไมอีลินชีท เปลือกชั้นในเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ชวาน หุ้มแอกซอนเป็นข้อๆ มีส่วนที่เว้าเข้าไปเรียกว่า Node of Ranvier นำกระแสประสาทเร็ว 10 เท่า ชนิดของเซลล์ประสาท แบ่งตามรูปร่างได้ 3 ชนิด คือ 1. เซลล์ประสาทขั้วเดียว มีใยประสาทจากตัวเซลล์ 1 ใย พบที่ปมประสาทรากบนของไขสันหลัง ทำหน้าที่รับความรู้สึกจากผิวหนัง 2. เซลล์ประสาทสองขั้ว ใยประสาทยื่นจากตัวเซลล์สองใย คือ Axon and Dendrite พบที่เรตินาของตา คอเคลีย การได้ยิน จมูก รับความรู้สึก เป็นเซลล์ประสาทที่มีขนาดเล็กที่สุด ทำหน้าที่รับความรู้สึก รับเสียง รับแสง กลิ่น 3. เซลล์ประสาทหลายขั้ว เดนไดรต์มากกว่า 1 แอกซอน 1 พบที่สมองและไขสันหลัง มีปริมาณมากที่สุด ทำหน้าที่นำคำสั่งและประสานงาน ชนิดของเซลล์ประสาท แบ่งตามหน้าที่ได้ 3 ชนิด คือ 1. เซลล์ประสาทรับความรู้สึก เดนไดรต์เปลี่ยนเป็นหน่วยรับความรู้สึก หรือรับกระแสประสาทจากรีเซปเตอร์ เช่น เซลล์ประสาทขั้วเดียวหรือสองขั้ว 2. เซลล์ประสาทสั่งการ ปลายแอกซอนนำกระแสคำสั่งส่งมายังหน่วยปฏิบัติงาน หรือเอฟเฟกเตอร์ คือ อวัยวะภายใน กล้ามเนื้อ ต่อมต่างๆ แอกซอนยาวที่สุด เป็นเซลล์ประสาทหลายขั้ว 3. เซลล์ประสาทประสานงาน นำกระแสประสาทจากเซนซอรีไปยังโมโตเนวรอน เป็นเซลล์ประสาทหลายขั้ว การทำงานของเซลล์ประสาท การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทภายในเซลล์ กระแสประสาทเคลื่อนที่ไปได้โดยมีการเปลี่ยนแปลงทางไฟฟ้าเกิดขึ้น การเคลื่อนที่ของกระแสประสาทเป็นการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ทางไฟฟ้าและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไปพร้อมกัน การเปลี่ยนแปลงต้องการออกซิเจนและพลังงานเพิ่มขึ้นด้วย การเคลื่อนของกระแสประสาทแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. ระยะก่อนถูกกระตุ้น สารละลายภายในและภายนอกเซลล์ประสาทมีประจุไฟฟ้าต่างกัน -60 มิลลิโวลต์ ภายนอกเซลล์มีประจุไฟฟ้าบวก มี Na บวกและ Cl ลบ ภายในเซลล์มีประจุไฟฟ้าลบ เพราะมี K บวกและอินทรียสารซึ่งมีประจุลบ ในสภาพปกติ K บวกในเซลล์มากกว่านอกเซลล์ไม่ต่ำกว่า 25 เท่า Na บวกนอกเซลล์มากกว่าในเซลล์มากกว่า 10 เท่า 2. ระยะถูกกระตุ้น เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นเซลล์ประสาท คุณสมบัติของเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนั้นเปลี่ยนไปชั่วคราว ยอมให้ Na บวกภายนอกแพร่เข้าไปในเซลล์ได้ ผิวด้านในของเยื่อหุ้มเซลล์ตรงที่ Na บวกเข้าไปมีประจุบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเปลี่ยนเป็นประจุบวก ผิวด้านนอกที่สูญเสีย Na บวกจะเปลี่ยนเป็นประจุลบ ใช้เวลา 1 ต่อ 100 วินาที เมื่อความต่างศักย์ไฟฟ้าเปลี่ยนจาก -60 มิลลิโวลต์เป็นบวก 60 มิลลิโวลต์ ทันทีที่บริเวณหนึ่งมีต่างศักย์ไฟฟ้าต่างจากบริเวณถัดไป จะกระตุ้นเซลล์ประสาทบริเวณถัดไปทั้งสองข้างให้เกิดสลับขั้วต่อไปเรื่อยๆ ปรากฏการณ์เช่นนี้คือสัญญาณที่แสดงถึงการเคลื่อนที่ของกระแสประสาท อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางไฟฟ้าและทางเคมี 3. การกลับเข้าสู่สภาพปกติ เมื่อ Na บวกผ่านเข้ามาในเซลล์ K บวกก็จะแพร่ออกจากเซลล์ ทำให้ประจุไฟฟ้าที่ผิวนอกและผิวในของเยื่อหุ้มเซลล์กลับคืนสู่สภาพเดิม และในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน เมื่อกระแสประสาทผ่านไปแล้ว เซลล์ประสาทจะขับ Na บวกออกและดึง K บวกเข้าเซลล์ด้วยวิธี Active Transport เพื่อให้เซลล์กลับคืนสู่สภาพปกติ สามารถนำกระแสประสาทต่อไปได้ เรียกขบวนนี้ว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม การเปลี่ยนแปลงเมื่อเซลล์ประสาทถูกกระตุ้น ปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วของกระแสประสาท ในสัตว์เลือดอุ่นเร็วกว่าสัตว์เลือดเย็น สัตว์ที่เคลื่อนที่เร็วกระแสประสาทจะเร็วกว่า กระแสในแอกซอนเร็วกว่าในเดนไดรต์ เส้นผ่าศูนย์กลางใยประสาทยิ่งมากยิ่งเร็ว ใยประสาทที่มีไมอีลินหุ้มเร็วกว่าไม่มีไมอีลินหุ้มเร็วกว่า 10 เท่า Node of Ranvier ยิ่งห่างยิ่งเร็ว เซลล์ประสาทที่ไม่มีไซแนปส์น้อยนำกระแสประสาทได้เร็ว การถ่ายทอดกระแสประสาทมีสองวิธีคือ 1. ในรูปของสารเคมี จากเซลล์ส่งไปยังเซลล์รับโดยปล่อยสารสื่อประสาท เช่น อะซิติลโคลิน เอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟริน โดพามิน ซีโรโตนิน โดปามีน ฮิสทามีน เกิดการไซแนปส์ 2. ในรูปไฟฟ้า เหนี่ยวนำให้เกิดศักดาไฟฟ้าต่อเซลล์รับจากเซลล์ส่ง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงขั้วไฟฟ้า ทำให้กระแสประสาทเคลื่อนต่อไป สัตว์ชั้นต่ำ ไซแนปส์ รอยต่อหรือช่องว่างระหว่างเซลล์ประสาท เป็นทางผ่านข้ามของกระแสประสาท จากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง การสื่อประสาททำให้กระแสประสาทไม่ไหลย้อนกลับ กระแสประสาทออกจากเอ็กซอนไปยังเดนไดรต์ของเซลล์ประสาทตัวถัดไป การถ่ายทอดกระแสประสาท รอยต่อระหว่างเซลล์ประสาทเรียกว่าไซแนปส์ มีขนาดกว้าง 0.02 ไมโครเมตร กระแสประสาทไม่สามารถข้ามผ่านไซแนปส์ไปได้ ที่ปลายเอ็กซอน ปมประสาท จะมีถุงขนาดเล็กและไมโทคอนเดรีย ภายในถุงจะบรรจุสารสื่อประสาท เมื่อกระแสประสาทเคลื่อนที่มาถึงที่ปลายแอ็กซอน ถุงเล็กๆ จะเคลื่อนตัวไปรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ตรงบริเวณไซแนปส์ และปล่อยสารสื่อประสาทออกมาเพื่อกระตุ้นเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ถัดไป ทำให้เซลล์ประสาทที่ถูกกระตุ้นมีกระแสประสาทเกิดขึ้นและถูกถ่ายทอดต่อจนไปถึงปลายทาง เมื่อสารสื่อประสาทถูกปล่อยออกมาจากถุงบรรจุสารสื่อประสาทที่เยื่อหุ้มปลายประสาทแอ็กซอนเข้าสู่ช่องไซแนปส์ สารสื่อประสาทจะไปจับกับโปรตีนตัวรับที่เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทหลังไซแนปส์ ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของไอออนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ที่เดนไดรต์ของเซลล์ประสาทของไซแนปส์ และทำให้เกิดการส่งกระแสประสาทต่อไป สารสื่อประสาทที่เหลืออยู่ในช่องไซแนปส์จะถูกสลายโดยเอนไซม์ สารที่ได้จากสารสลายอาจจะนำกลับเข้าไปสร้างสารสื่อประสาทใหม่ บางส่วนกำจัดออกทางระบบเลือด เอนไซม์จึงถูกกระตุ้นเฉพาะเวลาที่แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทออกมาในช่วงสั้นๆเท่านั้น สารสื่อประสาทพบมากบริเวณปลายแอกซอน ทำหน้าที่เป็นตัวกลางถ่ายทอดกระแสประสาทจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง ปัจจุบันพบว่าสารสื่อประสาทมีหลายชนิด เช่น แอซิติลโคลีน นอร์เอพิเนฟริน เอนดอร์ฟิน สารเคมีและยาหลายชนิดมีผลต่อการทำงานของระบบประสาท โดยไปมีผลต่อการถ่ายทอดกระแสประสาทที่ไซแนปส์เช่น สารพิษจากแบคทีเรียบางชนิดไปยับยั้งการปล่อยสารสื่อประสาทจากแอกซอน ทำให้กระแสประสาทถ่ายทอดไม่ได้ จึงเกิดอาการอัมพาตขึ้น ยาระงับประสาททำให้สารสื่อประสาทที่ปล่อยออกมามีน้อย กระแสประสาทจึงส่งไปยังสมองน้อยลง ทำให้มีอาการสงบไม่วิตกกังวล นิโคติน คาเฟอีน แอมเฟตามีน จะไปกระตุ้นให้แอกซอนปล่อยสารสื่อประสาทออกมามาก ทำให้เกิดอาการตื่นตัว หัวใจเต้นเร็ว ยาฆ่าแมลงบางชนิดยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่จะมาสลายสารสื่อประสาท ทำให้สารสื่อประสาทยังคงอยู่ การนำกระแสประสาทจึงเกิดขึ้นใหม่ไม่ได้ การทำงานของระบบประสาทจึงผิดปกติและเป็นอันตราย ระบบประสาทจำแนกตามการทำงานได้สองแบบคือ 1. ระบบประสาทโซมาติก ระบบประสาทใต้อำนาจจิตใจ เส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลัง ควบคุมกล้ามเนื้อลาย 2. ระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทนอกอำนาจจิตใจ เส้นประสาทสมอง และเส้นประสาทไขสันหลัง ควบคุมอวัยวะภายใน กล้ามเนื้อเรียบ หัวใจ ต่อมต่างๆ ระบบประสาทส่วนกลาง Brain and Spinal Cord สมองเจริญมาจากหลอดประสาท ซึ่งเป็นหลอดทอดยาวไปตามสันหลังในระยะเอ็มบริโอ ส่วนหน้าพองออกเป็นสมอง ส่วนท้ายกลายเป็นไขสันหลัง สมองแบ่งเป็นสามส่วนคือ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนหลัง สมองและไขสันหลังมีเยื่อหุ้มสามชั้นคือ ชั้นนอก หนา เหนียว แข็งแรง ป้องกันการกระทบกระเทือนส่วนที่เป็นเนื้อสมองและไขสันหลัง ชั้นกลางเป็นเยื่อบางๆ ชั้นในแนบสนิทไปตามรอยโค้งเว้าของสมองและไขสันหลัง มีหลอดเลือดมาก นำอาหาร ออกซิเจน มาเลี้ยงเซลล์ชั้นในของสมองและไขสันหลัง น้ำเลี้ยงสมองไขสันหลัง อยู่ระหว่างเยื่อหุ้มสมองชั้นกลางกับชั้นใน ติดต่อกับช่องภายในไขสันหลังและโพรงสมอง นำออกซิเจน สารอาหารมาเลี้ยงเซลล์ประสาท นำของเสียออกจากเซลล์ สมอง น้ำหนักประมาณ 1.4 กิโลกรัม บรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะ มีเซลล์ประสาทมากกว่า 90% ส่วนใหญ่เป็นเซลล์ประสาทประสานงาน ส่วนนอกเป็นสีเทา ตัวเซลล์ประสาทและแอกซอนที่ไม่มีเยื่อไมอีลิน ส่วนในเป็นสีขาว แอกซอนมีเยื่อไมอีลินหุ้ม สัตว์ชั้นสูงมีพัฒนาการทางสมองดี มีรอยหยักสมองมาก สัมพันธ์กับความสามารถในการเรียนรู้ อัตราส่วนน้ำหนักตัวต่อสมองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ทำให้ฉลาดและเรียนรู้ดี สมองส่วนหน้า ประกอบด้วย ออลแฟกทอริบัล เซรีบัม ไฮโปทาลามัส ทาลามัส สมองส่วนหน้า ออลแฟกทอริบัล อยู่ด้านหน้าสุดของสมอง ใช้ดมกลิ่น ปลาจะมีออลแฟกทอริบัลขนาดใหญ่ คนออลแฟกทอริบัลไม่ค่อยเจริญ สุนัขออลแฟกทอริบัลเจริญดี เซรีบัม ขนาดใหญ่สุดผิวด้านนอกมีรอยหยักมาก รับรู้ความรู้สึกศูนย์กลางการเรียนรู้ ความจำ เชาวน์ปัญญา การแก้ปัญหามโนภาพ ควบคุมกล้ามเนื้อลาย ศูนย์รับสัมผัสทั้งห้า การรับสัมผัส การพูด การรับรู้ภาษา การมองเห็น การรับรส การได้ยิน การดมกลิ่น การทำงานของกล้ามเนื้อ ไฮโปทาลามัส อยู่ด้านล่างสมองส่วนหน้า ใต้ไฮลามัส ยื่นติดต่อกับต่อมใต้สมอง ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ควบคุมการเต้นของหัวใจ และความดันเลือด ควบคุมความต้องการพื้นฐานเช่น น้ำ อาหาร การพักผ่อน ตื่น หลับ ความต้องการทางเพศ สร้างฮอร์โมนประสาท ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของต่อมใต้สมองส่วนหน้า ทาลามัส อยู่เหนือไฮโปทาลามัส ถัดจากเซรีบัม ศูนย์รวมกระแสประสาทที่ผ่านเข้าแล้วแยกกระแสประสาทไปยังสมองส่วนต่างๆ บอกความรู้สึกเจ็บปวดได้หยาบๆแต่ระบุตำแหน่งไม่ได้ สมองส่วนกลาง ลดรูปเหลือแค่ออปติกโลบ สัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำ เช่น ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน สมองส่วนนี้จะใหญ่ยื่นออกมา ควบคุมการเคลื่อนไหวของนัยน์ตา ทำให้กลอกลูกตาได้ ควบคุมการปิดเปิดของรูม่านตาในเวลาที่มีแสงเข้ามามากหรือน้อย สมองส่วนท้าย เซรีเบลลัม อยู่ด้านหลังของซีรีบรัม ควบคุมการทรงตัว การนั่ง ยืน เดิน วิ่ง การเคลื่อนไหวที่ราบเรียบ สละสลวย นก ปลา สมองส่วนนี้เจริญมาก เมดัลลาออบลองกาตา อยู่ท้ายสุดติดต่อกับไขสันหลัง การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมความดันเลือด การหายใจ การเต้นของหัวใจ การไอ จาม อาเจียน และการกลืน การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเรียบ เป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุด พอน อยู่ด้านหน้าซีรีเบลลัม ติดกับสมองส่วนกลาง ควบคุมการทำงานของอวัยวะบริเวณศีรษะ เช่น การเคลื่อนไหวใบหน้า การเคี้ยว การยิ้ม ยักคิ้ว หลับตา และการหายใจ ทางผ่านกระแสประสาทระหว่างซีรีบรัมกับซีรีเบลลัม และระหว่างซีรีเบลลัมกับไขสันหลัง ค่ะ เราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะ 1. ช่องว่างแคบๆ ระหว่างปลายแอกซอนกับปลายเดนไดรต์ของเซลล์ประสาทอีกเซลล์หนึ่ง ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการหลั่งสารสื่อประสาทเรียกว่าช่องอะไร ก ไซแนปส์ ข ไซโทพลาซึม ค พลาสโมเดสมาตา ง เวสิเคิลทรานสมิตเตอร์ 2. สมองส่วนหน้าประกอบด้วยสมองส่วนใดบ้าง ก ซีรีบรัม ซีรีเบลลัม ไฮโพทาลามัส ข ซีรีบรัม ทาลามัส ซีรีเบลลัม ค ซีรีบรัม ซีรีเบลลัม พอน ง ซีรีบรัม ทาลามัส ไฮโพทาลามัส 3. เพราะเหตุใดเราจึงมองเห็นแอกซอนมีสีขาว ก แอกซอนมีสารประเภทโปรตีนห่อหุ้มอยู่ ข แอกซอนมีสารประเภทไขมันห่อหุ้มอยู่ ค แอกซอนมีสารประเภทนิวคลีอิกห่อหุ้มอยู่ ง แอกซอนมีสารประเภทคาร์โบไฮเดรตห่อหุ้มอยู่ 4. แอกซอนที่มีเยื่อไมอีลินห่อหุ้มจะนำกระแสประสาทได้เร็วกว่าหรือช้ากว่าแอกซอนที่ไม่มีเยื่อไมอีลินห่อหุ้มกี่เท่า ก เร็วกว่า 10 เท่า ข ช้ากว่า 10 เท่า ค เร็วกว่า 100 เท่า ง ช้ากว่า 100 เท่า 5. เมื่อมือของเราไปโดนเตารีดที่กำลังร้อนๆ จะเกิดรีเฟล็กซ์แอคชั่นลำดับแรกอย่างไร ก ร้องไห้ ข รู้สึกร้อนที่บริเวณมือ ค ชักมือกลับทันที ง ใช้ปากเป่าที่มือที่โดนเตารีด